ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์จะไม่มีโครงการคนละครึ่งนะครับทำให้ผู้ค้าเขาเกิดความกังวลครับเพราะว่าคาดว่ายอดขายอาจจะลดลงต่างจากที่เคยได้รับครับผนวกกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับอาจจะยิ่งซ้ำเติมรายได้จึงมีคำถามไปถึงรัฐบาลว่าจะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้เป็นเวลาสั้นๆในช่วงนี้ได้หรือไม่ครับ
สแกนแล้วจ่ายคนละครึ่ง รัฐครึ่ง เราครึ่ง เป็นมาตรการที่ได้รับความนิยมสูงสุด นับตั้งแต่รัฐบาลออกมา มาตรการนี้มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าโครงการที่สูงเกือบ 28 ล้านสิทธิ์ หรือประชากรเกือบครึ่งประเทศที่เข้าร่วมโครงการ รายได้จากการสแกนรับมาตรการคนละครึ่งที่สูงกว่า 70% ของรายได้ทั้งวัน ทำให้แม่ค้ารายนี้ไม่ได้กังวลว่าจะถูกเก็บภาษีย้อนหลัง เพราะเงินที่ได้จะมาประคองร้านในช่วงที่โควิดกำลังแพร่ระบาด
น่าจะให้มีต่อเนื่องเลยค่ะ ก็จะได้ช่วยแม่ค้ามากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหม ลูกค้าเขาซื้อเขาก็ตัดสินใจเขาก็ คือแค่พออยู่ได้กินได้ไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารที่ราคาสูงมาก
ยอดใช้จ่ายตลอดโครงการสะสมรวมกว่า 202,000 ล้านบาท มากที่สุดเมื่อเทียบกับโครงการอื่นที่รัฐออกมา สะท้อนได้ดีถึงความสำเร็จของมาตรการนี้ แต่เมื่อต้องหยุดชั่วคราว ยอดขายที่เคยได้ก็อาจลดลงไป
เจ้าอยากจะให้มีตลอดสำหรับคนค้าคนขายเนาะค่ะอยากจะให้มีตลอดเพราะว่า มันแบบช่วย ได้ทุกคนน่ะทุกระดับเนี่ยใช้ได้หมด ทุกอาชีพก็ใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะมาเรื่องค่ะ ใช่ค่ะดีดี
ก็รู้สึกห่อเหี่ยวเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ตังค์สะพัดอ่ะเพราะเหมือนถ้ามีเข้ามาคนก็จะมาสแกนมาอะไรเงี้ยเขาก็ประหยัดได้ตั้งวันละ150เขาก็เยอะอยู่นะสำหรับคนที่เงินน้อยอะค่ะ วันละ150 150เขาได้ใช้ได้300เหมือนซื้อของได้ถูกอะค่ะ เขาอยากมาตลาดมาจับจ่ายอันนี้พอเขาไม่มีปุ๊บเขาก็ไม่อยากมาตลาดแล้วเพราะที่อื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังฟื้นไม่เต็มที่ และเสี่ยงต่อการระบาดซ้ำ จึงไม่น่าแปลกใจนักที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะกังวลว่ากำลังซื้อในช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์จะหายไป ซึ่งเงินงบประมาณจากการฟื้นฟูเศรษฐกิจส่วนที่เหลือก็ควรจะถูกนำไปใช้เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า
ผมจะไม่ค่อยชอบโครงการในลักษณะที่ให้แบบกว้างๆ แต่อยากให้เน้นเฉพาะรายกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ priority หลักสำคัญสุดก็คือกลุ่มที่รับผลกระทบจากโควิดทำไงจะช่วยเหลือเขานะเช่นในเรื่องของภาคท่องเที่ยวธุรกิจกลางคืนผมชอบโครงการในลักษณะของคนละครึ่งนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นโครงการที่คนเข้าร่วมส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางนะครับเป็นคนหาเช้ากินค่ำ สองก็คือคำว่าหาเช้ากินค่ำหมายความว่าในแง่ของ ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับก็คือเขาเป็นทั้งผู้ซื้อได้ด้วยขณะเดียวกันเขาก็เป็นผู้ขายสินค้าได้ด้วย
2 เดือนนี้ที่ไม่มีโครงการคนละครึ่ง นอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผู้ค้าได้รับรู้สถานการณ์กำลังซื้อที่แท้จริงของผู้บริโภคแล้ว ตัวเลขการจับจ่ายดัชนีชี้วัดต่างๆที่เป็นผลลัพธ์ ก็เป็นอีกข้อมูลที่รัฐจะต้องนำไปพิจารณาร่วม ว่าคนละครึ่งควรเป็นมาตรการที่จะอยู่ หรือจะไปในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ หรือจะมาเพียงระยะสั้นๆ ในเดือนมีนาคมถึงเมษายนเท่านั้น